สวัสดีครับนี่คือรายการ Manny Cast Gaming นะฮะ หรือชื่อย่อ Manny Cm นะฮะ วันนี้ก็ผมจะมา cast เกม Raycity Online นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็ เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะไม่ค่อยพูดอะไรมากนะฮะ ก็ไม่ได้ตั้งโต๊ะนะครับ วันนี้จะพาไปทำ quest กันนะฮะ quest ที่เราจะทำก็คือ quest นี้นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ เราก็ไปในเมืองกันเลยหา quest อะไรทำเสียนนะฮะ ไปเลยครับ เอาละฮะ ก็จะหยุดพูดแล้วบัด now ฮะ อาจได้ยินเสียงมากครับเพราะผมเสียงดังครับ นี่หลีเสียงผมแล้วนะ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ โอ้ยใช้แบบอัดทำไมมันแหลกเนี่ย โอ้ยไม่น่าเลยครับแหลกนะฮะ เอาละโอ้โห เสียด เฮ้ย ทีนี้ก่อนดีกว่า แลกมาก